สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Little Good นะครับ วันนี้ผมมีข้าวของ ชิ้นนี้นะครับที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ใช้งานไป ประมาณ3ปีนะครับ อันนี้พอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งจะเอารองเท้า Red Wing คู่นี้นะครับคู่นี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็น่าจะแชร์ประสบการณ์การใช้งานให้ฟังเรียบร้อยแล้ว นะฮะหลังจากที่ใช้งานประมาณน่าจะช่วง6เดือนหรือประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับ หลังจากใช้งานมาประมาณอันนี้น่าจะเกือบ3ปีแล้วมั้งครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือ1ก็คืออันนี้แหละตรงลิ้นรองเท้ามันขาด เพื่อนๆเห็นไหมมันขาด ผมเพิ่งจะเอาไปให้ช่างเนี่ยเย็บให้นะครับแล้วก็วันนี้พอดีว่าจะเอามาทำความสะอาดก็เลยเดี๋ยว จะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หลังจากที่ผมใช้งานมานะครับก็หลังๆมานี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยแหละเพราะว่าใช้ในการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ สังเกตดูจากสภาพก็ได้นะครับค่อนข้างจะสมบุกสมบันเลยนะครับอันนี้เป็นสภาพของสีนะฮะคู่นี้เป็น Red Wing นะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ8อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นสี copper นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description แล้วกันนะครับว่าชื่อรุ่นอะไร นะฮะเป็นสี copper ก็คือพวกสีสนิมนะครับอันนี้เป็นสีจาก แสงธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้มีการปรุงแต่งแต่อย่างใด นะฮะซึ่งตาผมเห็นยังไงในกล้องตอนนี้ก็คือเห็นแบบนั้นนะครับ สภาพสมบุกสมบันมากนะครับพอใช้งานไปมันขาดนะครับเนื่องจาก ผมค่อนข้างจะหนึ่งก็คือดึงมันแรงด้วยแหละดึงตรงนี้ดึงลิ้นมันแรงตอนที่เราผูกเชือก นะครับเลยทำให้ตรงนี้อาจจะขาดแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งไปเกี่ยวด้วยมันเลยทำให้ขาดก่อนตอนแรกมันขาดแค่นิดเดียว นะครับมันขาดนิดเดียวตอนหลังๆมาพอเหมือนเริ่มแบบผมมัดเชือกตึงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มรู้สึกมันจะเริ่มขาดยาวยาวขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยต้องรีบให้ช่างเอาไปปะให้นะครับไม่งั้นกลัวมันจะชำรุดไปมากกว่านี้ วิธีการ ซ่อมของช่างเองใช้หนังแผ่นหนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นหนังพวกหนัง ออยทั่วๆไปนะฮะมาเย็บแล้วก็เอามาแปะไว้ข้างใน นะฮะปะเสร็จก็มีการ เดินด้ายแซกนะครับแซกไปมาซ้ายขวาเพื่อจะเย็บ เป็นเหมือนรอยเชื่อม นะครับ ซึ่งดูแล้วก็โอเคคิดว่าน่าจะแข็งแรงทนทานอยู่ นะครับก็ลุยด้วยกันไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับตอนนี้เองก็ยังไม่ได้มีความคิดที่แบบอยากจะซื้อคู่ใหม่เอามาใช้งานนะครับเพราะว่า คู่นี้เนี่ยชอบมากนะครับชอบด้วยที่เป็นดีไซน์ของมันนะครับที่เป็นทรงมันนะครับแล้วก็ชอบที่เป็นสีนี้ นะครับก็เลยไม่คิดที่แบบจะอยากจะได้คู่ใหม่เลย นะฮะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดนะครับให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ผมจะใช้งานก็ พอดีช่างอ่ะให้เป็นพวก ไม่ใช่ให้ดิขายแหละขายเป็นพวกครีมไข่ปลาวาฬพวกนี้มาให้ด้วยก็เลยเดี๋ยววันนี้จะเอามาทำความสะอาดนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่นี้เองหนึ่งก็คือมีแปรงนี่เป็นแปรงขนม้า นะครับแปรงขนม้านี่ดีมากผมซื้อมาใช้งาน น่าจะเป็นจากร้านเดียวกันกับที่ขายเจ้ารองเท้าคู่นี้แหละ อยู่ในเป็นช่องทางอยู่ใน พวก Shopee พวก Lazada เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ช่องให้ดูนะครับ เนี่ยนี่ดีมากอันนึงน่าจะ 200-300 มั้งครับ อันนี้เป็นไม้ นี่เป็นขนม้า โคตรดีแล้วก็ อีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวครีม อันนี้ผมช่างเรียกว่าครีมไข่ปลาวาฬแต่ผมชักไม่แน่ใจนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะลองเอามาใช้ดู นะครับมันชื่อมันเป็น Special Cleaner นะครับ Polar Bear นะฮะช่างเรียกว่าเป็นครีมไข่ปลาวาฬแต่ผมลองอ่านจากสเปคข้างๆดูนะฮะมันใช้ในการทำความสะอาดพวกเครื่องหนังได้ด้วย นะครับแล้วก็ใช้ทำความสะอาดพวกวัสดุอื่นๆก็ได้ก็เลยยังงงอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองเอา มาใช้งานดู นะครับวิธีการใช้ก็ป้ายอันนี้นะครับป้ายที่ฟองน้ำ นะครับก็เป็นสกอตไบรท์ที่ใช้ในการล้างจานทั่วไปแล้วก็เช็ดตามรองเท้า เดี๋ยว step แรกเราจะมาเริ่มจากการใช้แปรงขนม้าขัดก่อน นะครับก็ นี่ผมขัดล่าสุดน่าจะ คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ผมออกไป ใส่ คือรองเท้าคู่นี้ผมใส่ทุกวันนะฮะใส่ทุกวันทำงานสัปดาห์หนึ่งอาจจะไม่ได้ใส่ก็ อาจจะวันหนึ่งนะฮะ ถ้าเฉลี่ยทั้งเดือนเนี่ยที่ไม่ใส่ก็นับรวมกันได้ไม่ถึง5วัน นะครับถ้าไม่นับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะ เพราะนั้นวันที่เป็นวันทำงานวันเสาร์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือใส่เกือบทุกวัน นะครับก็แทบเลยว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่อยู่ติดตีนผมตลอดเวลาเลยนะครับ เว้นทำงานก็ตั้งแต่ออกจากบ้าน 7 โมงเช้ากลับถึงบ้านก็เกือบๆ 5 โมงเย็น นะฮะ ส่วนช่วงเวลาถอดที่ทำงานก็บางทีอาจจะต้องถอดบ้างเพราะว่าต้องถอด เข้าไปในจุดที่ใส่รองเท้าไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับแต่ก็อย่างที่เคยรีวิวให้ฟังไปไม่ได้เป็นอุปสรรคในการถอดสำหรับผมเพราะว่า พอใส่เข้าใส่ออกนานๆมันก็เริ่มคุ้นชิน นะครับนี่ ตอนนี้ปัญหาของรองเท้าคู่นี้คืออะไรรู้ไหมฮะ ช่วงน่าจะปีหลังๆเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาผมแทบจะไม่ได้บำรุงมันเลยนะครับเพราะนั้นหนังมันแห้ง พอหนังมันแห้งเนี่ยตอนที่เอารองเท้าไปซ่อมเนี่ยช่างเขา ก็เตือนมาว่า ลงพวกไข่ปลาวาฬพวกออยให้มันหน่อยไม่งั้นมันหนังจะแห้งไปมากกว่านี้ ผมก็มานึกขึ้นได้เราไม่ได้ลงพวกออยพวก พวกเครื่องบำรุงให้มันเนี่ยน่าจะปีกว่าแล้วนะครับและยิ่งปีนี้แบบโอ้ใส่สมบุกสมบันมากๆนะครับ ถามว่าสมบุกสมบันยังไงก็คือผมออกทริปเที่ยวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่รองเท้าคู่นี้ตลอด นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนังมันก็จะแห้ง นะครับมันเห็นได้ชัดเลย นะฮะ อย่างตอนที่ออกไป น่าจะไปดอยอินทนนท์มั้งครับช่วงต้นปี ดอยอินทนนท์เนี่ยมันต้อง ตรงกิ่วแม่ปานเนี่ยเราต้องเดินเยอะใช่ไหมฮะ แต่แล้วประเด็นก็คือว่า ฝุ่นเนี่ยมันเยอะพอฝุ่นเยอะฝุ่นมันมาเกาะตามรองเท้า แล้วผมเนี่ย ก็ใส่มันมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้ ใช้แปรงปัดฝุ่นมันเลยจนมาเพิ่งมาปัดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับคิดดูตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณ5เดือน กว่าจะได้หยิบมาทำความสะอาด นะครับเพราะว่า บอกตรงๆก็คือหลังๆมันเริ่มขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาด้วย นี่หลังจากที่ผมใช้แปรงขนม้าขัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะใช้พวกแปรงสีฟันนะครับเอามาถูตามขอบนะครับจริงๆแล้วมันควรจะทำก่อนนะครับ ก่อนที่จะแปรงขนม้า นี่ก็จะขัดพวกฝุ่นที่มันอยู่ตามขอบออกไปนะครับพวกนี้แปรงขนม้ามันเข้าไม่ถึง นะครับเราก็ใช้แปรงสีฟันที่มันใช้แล้วเห็นไหมฝุ่นขึ้นมาเลยเมื่อกี้ แปรงสีฟันที่เราใช้แล้วนะฮะก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้ง นะครับเอามาใช้กับพวกนี้นะครับพวกเครื่องหนังแล้วก็ ใช้ทำความสะอาดพวก เครื่องเรือนได้นะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการลงออย นะครับ ยี่ห้อนี้ผมยังไม่รู้เลยนะมันจะออกหัวหรือก้อยนะครับนี่เดี๋ยวมาลองให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน นะครับวิธีใช้งานนะครับช่างแนะนำมาว่าให้ป้ายลงไปใน ฟองน้ำนะครับ ป้ายแบบนี้ ป้ายเสร็จนะครับ ป้ายอย่างนี้ ป้ายเสร็จก็เอามาถูๆนะครับ เอามาป้าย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 กับเครื่องหนังเรา เห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี้ยค่อยๆถูนะครับ ค่อยๆถู เห็นไหมครับ นี้ จุดประสงค์ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ตัวหนังที่มันแห้ง เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยโคตรแห้งเลย ผมปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไง นะครับ พอมันชำรุดมานะครับ หรือมันหนังมันแตกนะโหมันแก้ไขยากมากนะครับ ถึงแทบไม่ได้ นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการลง ออยเพื่อนๆดูกันนะครับ นี่ผมก็ ลงเจ้าออยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เป็นสภาพของตัวรองเท้านะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ลงออยเนี่ยครับ มันเห็นเลยว่ามันรองเท้าของผมเนี่ยมันหนังมันเริ่มแห้งลงเยอะเลยนะครับ เห็นไหมฮะเป็นรอยแตก นะฮะตรงนี้เองเพื่อนๆที่มีรองเท้าหนังนะครับ เครื่องหนังเองก็ต้อง หมั่นเอามาดูแลนะครับ อันนี้เผลอขี้เกียจปีเดียวนะครับ เรียบร้อยเลย เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้เริ่มแตกแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้ว ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองมันเป็นส่วนที่ทำลายเครื่องหนังของเรานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะนำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลเครื่องหนังของตนเองได้นะครับ หากเจ้าตัว ตัวออยตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ